ครับสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพครับยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับเข้าสู่รายการปูพระเครื่องครับท่านผู้ชมครับเมื่อวานนี้ผมจะทำคลิปนี้ออกมาแล้วนะครับท่านผู้ชมครับแต่พอดีเกรงใจครับช่วงเช้าผมปล่อยเรื่องราวของพระเครื่องออกมานะผมก็เลยเก็บคลิปนี้ไว้นำมาเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันในคลิปนี้วันนี้ครับแล้วก็ท่านผู้ชมครับช่วงนี้ผมหายไปนะเดี๋ยวผมขออนุญาตฝาก TikTok ผมไว้หน่อยนะครับท่านผู้ชมครับเข้าไปใน TikTok นะครับ search หาคำว่าปูพระเครื่องนะตอนนี้จะเห็นผมอยู่ใน TikTok ด้วยนะท่านผู้ชมครับยังไงผมฝากท่านผู้ชมด้วยนะช่วยกันเข้าไปกดให้ทีนะครับเขาต้องการ 1,000 นะท่านผู้ชมยังไงผมฝากด้วยนะครับผมจะได้ไลฟ์สดใน TikTok ได้นะจะได้เปิดโอกาสให้ผมเป็นครั้งแรกกับการใส่เสียงเข้าไปใน TikTok นะท่านผู้ชมครับฝากด้วยนะครับเดี๋ยวผมขึ้นภาพของ TikTok ผมไว้ให้นะท่านผู้ชมเอาละครับท่านผู้ชมครับแล้วมาถึงช่วงนี้ครับกลับเข้ามาถึงเรือโยงเรือลากจูงเรือโป๊สินค้าวันนี้วันอังคารนะท่านผู้ชมผมไม่ได้ปล่อยออกไปเมื่อวานครับวันนี้เอาเรือคู่นี้มาให้ท่านผู้ชมได้รับชมครับการเลี้ยวเข้ามาแบบนี้ครับท่านผู้ชมเลี้ยวเข้ามาแบบไม่ต้องเอียงซ้ายเอียงขวาครับไม่ต้องกระตุกไปไหนอัดกันเข้ามาแบบตรงๆแบบนี้เลยครับท่านผู้ชมครับสองลำแบบนี้ลำใกล้ๆเคียงๆกันด้วยท่านผู้ชมแล้วดูดิตีคู่กันแบบนี้เลยท่านผู้ชมสวยๆเลยนะผมเลือกที่จะอยู่ตรงจุดนี้นะแล้วมันเห็นชัดดีนะท่านผู้ชมอันนี้คือด้านหน้าโป๊ะหน้าครับท่านผู้ชมครับใกล้มากแล้วก็เห็นแบบนี้ท่านผู้ชมครับเบียดแบบนี้เลยท่านผู้ชมดึงขึ้นมาเอาขึ้นมาให้หมดทั้ง4โป๊ะครับช่วงนี้มากัน4ลำของเรือโป๊ะแล้วท่านผู้ชม สวยๆจริงๆ โอ้โหท่านผู้ชมครับจังหวะนี้ติดกันเลยนะกาบเรือนี่มันเสมอแนบชิดกันมาเบียดกันมาเลยนี่ครับดึงเจ้าสิ่งนี้ท่านผู้ชมครับหนักอึ้งมาจากแดนไกลครับท่านผู้ชมครับดูโอ้โหยาวเหยียดครับท่านผู้ชม4ลำของเรือโป๊ะครับท่านผู้ชมครับดูครับแพนไปเรื่อยๆยังเห็นความยาวขนาดนี้ท่านผู้ชมแล้วขึ้นมาสู่ทางตรงนะมุ่งหน้ามุ่งตรงสู่แม่น้ำป่าสักอย่างเต็มตัวครับ เรือโยงหน้าคู่นี้เข้ามาแล้วนะท่านผู้ชมเชือกตึงๆแบบนี้ครับท่านผู้ชมครับดึงลังกันขึ้นมา โอ้โหวันนี้สุดยอดจริงๆสองลำของเรือโยงเรือลากจูงเรือโป๊ะสินค้าครับแล้วก็ความที่ผมอยากจะบรรยายด้วยนะท่านผู้ชมหายไปหลายวันนะอัดอั้นอยู่นะท่านผู้ชมครับเอาเดี๋ยวดูกันต่อครับจะเป็นเช่นไรครับท่านผู้ชมครับทางตรงแล้วด้วย เสียงลากดังสนั่นลั่นแม่น้ำนะท่านผู้ชมครับเห็นจิ๋วๆอยู่นี่คือพี่ๆสลังเรือนะท่านผู้ชมครับอยู่ตามจุดของเรือโป๊ะต่างๆและท่านผู้ชมสังเกตทุกข้อนะครับของข้อต่อของเรือโป๊ะนะท่านผู้ชมเชือกมันดูเส้นใหญ่มากนะท่านผู้ชมครับเชือกตึงๆเส้นใหญ่ๆแบบนี้นะที่ผูกรั้งติดกับเรือโป๊ะไว้แต่ช่วงฤดูน้ำหลากนั้นมันเคยขาดมาแล้วนะท่านผู้ชมถึงขนาดดังปั้งสนั่นนะมือผมตกกระจายเลยนะท่านผู้ชมกับคลิปเก่าๆลองไปหาชมได้นะท่านผู้ชมครับตรงนี้ครับนี่แบบนี้ท่านผู้ชมโอ้โหเชือกใหญ่นะเชือกเบอร์ใหญ่นะแล้วก็หนานะท่านผู้ชมครับแต่ยังทานกับกระแสน้ำที่ตอนในช่วงฤดูน้ำหลากไม่ไหวนะขาดสะบัดดังปั้งนะท่านผู้ชมครับคลิปนั้นนะสามดังนะปั้งปั้งปั้งนี่สุดยอด เอาไปหาชมกลับไปรับชมได้นะท่านผู้ชมครับแล้วเดี๋ยวยังมีบรรยากาศเก่าๆนะเดี๋ยวผมยังไม่ลืมนะครับเดี๋ยวผมเอามาให้ดูกันค่อยๆปล่อยมันออกไปนะครับในช่วงฤดูน้ำหลากปี 2565 ยังอยู่ครับนี่เป็นเรือโต่งท้ายที่ขึ้นมาในวันนี้ครับท่านผู้ชมครับ โอ้ลำใหญ่นะท่านผู้ชมส่งท้ายวันนี้ลำใหญ่สวยๆเลยนะครับท่านผู้ชมครับจังหวะมันผ่อนก็เราพูดคุยกันนะ จังหวะถ้าผ่อนลงก็พูดคุยกันเดี๋ยววันนี้ผมให้2คลิปนะท่านผู้ชมครับเดี๋ยวมีคลิปที่เป็นอีกฝั่งหนึ่งลงมาจากแถวเจ้าพระยานะครับลงมาจากแม่น้ำเจ้าพระยาทางด้านบนนะเดี๋ยวมีให้ชมกันอีก1คลิปด้วยวันนี้ตัดมา2คลิปเลยให้ชมกัน2อย่าง2แม่น้ำเลยท่านผู้ชมครับแล้วก็ตามมานะท่านผู้ชมตรงนี้ตอนแรกผมอยู่โป๊ะหน้าท่านผู้ชมแล้วก็วิ่งมา ที่โป๊ะนี้เพื่อมาถ่ายตรงจุดนี้อีกจุดหนึ่งนะท่านผู้ชมนะสลับกันไปมานะครับ เอาให้เห็นทุกบรรยากาศเอาให้เห็นทุกมุมมองนะท่านผู้ชมครับ ช่วงที่เรือโป๊ะมากัน4ลำแล้วต้องวาดกันเข้าไปสู่แม่น้ำป่าสักแล้วมุ่งตรงขึ้นสู่วัดเกาะแก้วเพื่อจะมุ่งหน้ามุ่งตรงขึ้นต่อไปตรงนี้ครับท่านผู้ชมครับเวลาเขาวาด เขาตีเขาส่งมันจะเป็นเช่นไรเรือโป๊ะ4ลำเห็นไหมท่านผู้ชมวาดทีนึงเต็มๆนะแล้วเวลาเข้าไม่เหมือนตอนที่มา4หรือ5ลำของเรือโยงนะครับอันนั้นช่วยกันหลายหลายต่อหลายท่านหลายต่อหลายลำเลยมีเรือกระตุงกระเตงด้วยแต่ช่วงนี้เรือกระเตงไม่มีได้มาท่านผู้ชมครับไม่ได้เป็นเรือกระเตงที่มาเกาะข้างๆแล้วนำส่งขึ้นช่วยแล้วตอนนี้ก็เป็นเรือโยงหน้ากับเรือส่งท้ายนะครับเอาขึ้นมาแบบนี้นะท่านผู้ชมแล้ววาดเข้าไปแบบนี้ คลิปที่แล้วก่อนจะเป็นคลิปนี้ก็เป็นเรือโยง2ลำนะท่านผู้ชมครับแต่เวลาขึ้นนะจังหวะไม่เหมือนกันนะท่านผู้ชมแต่ละลำแต่ละครั้งเขาเข้าไม่เหมือนกันผมจึงมีเรื่องราวมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันอย่างต่อเนื่องอย่างจุใจจนกว่าฤดูน้ำหลากจะกลับมาอย่างแน่นอนครับท่านผู้ชม นำส่งผู้พี่ชุดเมื่อกี้ไปแล้วนะท่านผู้ชมครับอย่างที่ผมบอกไว้ วันนี้อยากจะบรรยายอยากจะพูดอยากจะคุยด้วยเสียเหลือเกินเลยจัดมาให้อีกหนึ่งคลิปเอาให้หายคิดถึงกันไปเลยแล้วก็คลิปนี้มีความแปลกแล้วก็มีทักษะความสามารถของพี่กัปตันเช่นไรเหรอครับท่านผู้ชมครับ ผมจะเฉลยว่าไม่มีเรือโต่งท้ายครับท่านผู้ชม การมาในครั้งนี้ครับของเรือโยงเรือลากจูงและโป๊สินค้าที่เป็นเรือไม้ครับท่านผู้ชมครับรูปทรงสำปั้นลากเจ้าเรือโป๊ะบรรทุกทราย กี่ลำของเรือโป๊ะที่จะมาน้ำหนักเบื้องต้นของเรือโป๊ะแต่ละลำที่มากัน 1,000 up up ครับ 1,000 ตัน up up ท่านผู้ชม เอาละท่านผู้ชมครับตรงนี้จังหวะนี้นะที่เห็นเอื่อยๆเฉยๆนะนี่คือทักษะความสามารถประสบการณ์นะความชำนาญของพี่กัปตัน ในแม่น้ำสายนี้ครับตรงนี้เป็นแม่น้ำเจ้าพระยาครับท่านผู้ชมครับเขาต้องประคองนะท่านผู้ชมเพราะว่ามันไม่มีเรือโต่งท้ายมานี่คืออีกหนึ่งศัพท์เขาบอกว่าม้วนหางหน่อยสิลูกโอ้ผมคุยกับพี่กัปตันท่านหนึ่งเขาบอกมาแบบนี้นะ เอาละท่านผู้ชมเดี๋ยววันนี้ลองมาค่อยๆดูกันตอนเลี้ยวแบบไม่มีเรือโต่งท้ายนะท่านผู้ชมนะเขาจะต้องค่อยๆวาดนะท่านผู้ชมค่อยๆประคองแล้วก็ค่อยๆส่งคันเร่งค่อยๆเลี้ยงรอบของเครื่องยนต์ให้มันเข้ากันให้มันได้จังหวะโอ้โหท่านผู้ชมครับพูดมาขนาดนี้แล้วมันบีบนะท่านผู้ชมนะมันบีบนะท่านผู้ชม นี่ครับท่านผู้ชมครับเห็นไหมเอ่ยข้างหลังไม่มีเรือโต่งท้ายนะท่านผู้ชมครับค่อยๆมาครับค่อยๆมานิ่งๆแต่เอาชัวร์ครับท่านผู้ชมกระแสน้ำนิ่งไม่มีอะไรแล้วนะตอนนี้นะท่านผู้ชมครับเข้าสู่หน้าหนาวเดี๋ยวก็เป็นหน้าร้อนถัดไปอีกทีนึงถึงจะเป็นฤดูฝนนะ เป็นช่วงเวลา ที่เรารอคอยก็จะกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะช่วงฤดูน้ำหลากนะท่านผู้ชมครับเอาล่ะท่านผู้ชม ค่อยๆดูไปกับผมนะวันนี้อาจจะพูดให้ฟังเยอะหน่อยคิดถึงไม่มีอะไรครับคิดถึง อัดอั้นไม่ได้พูดมา 2-3 วันนะท่านผู้ชมไม่ได้กลับมาเจอกันนะผมไปทำภารกิจเรื่องราวของพระเครื่องแล้วก็หมกมุ่นอยู่กับ TikTok ด้วยเพื่อที่จะทำให้ได้นะอยากจะให้ TikTok มันสำเร็จอีกที่หนึ่งให้ได้เพื่อผมจะได้ไว้ไลฟ์สดด้วยนะท่านผู้ชมครับ แต่ก็ยังไม่ลืมครับยังไม่ลืมเรือโยงเรือลากจูงและโป๊สินค้านี่คือจุดหนึ่งไฮไลท์หนึ่งที่พาให้ผมเดินทางมาถึงจุดนี้ได้นะท่านผู้ชม ก็ยังกราบขอบพระคุณพี่ๆกัปตันทุกลำนะครับขอบพระคุณเรือโยงทุกๆลำขอบคุณพี่สลังเรือขอบคุณพี่อินเดียขอบคุณทุกๆท่านนะครับ ที่ให้โอกาสผมขอบคุณท่านผู้ชมด้วยจริงๆนะทั้งท่านผู้ชมที่เข้ามาใหม่ๆนะครับแล้วก็ท่านผู้ชมแฟนเก่า FC ดั้งเดิมที่เพิ่มเติมก็คือกำลังใจที่ให้ปูพาเครื่องครับ เดี๋ยวเราจะค่อยจัดออกมาแต่ละคลิปแต่ละคลิปไปเรื่อยๆนะท่านผู้ชม ยังมีให้ได้รับชมกันอีกอย่างแน่นอนและไม่ขาดสายเพิ่มเติมจะมีพระเครื่องใส่เข้ามาด้วยนะท่านผู้ชมครับค่อยๆสลับกันไปตรงนี้ครับท่านผู้ชมซูมมาให้ดูชัดๆกันหน่อยนะกับเรือลำนี้รูปทรงสำปั้นเป็นเรือไม้ครับ โอ้โหมันคลาสสิกในยุคนะท่านผู้ชมแล้วผมเคยได้สัมผัสได้พูดคุยกับพี่ๆที่เคยขับเรือนะเขาบอกมาพี่กัปตันนะเขาบอกเห็นภาพเห็นคลิปของผมแล้วมันนึกถึงวันเก่าๆนะนึกถึงช่วงเวลาเก่าๆผมยิ่งดีใจนะท่านผู้ชมครับ วันนี้คือส่วนหนึ่ง ที่ย้อนเวลาให้พวกพี่ๆได้ทุกๆท่านนะสมัยเราเด็กๆเราจะเห็นเรือพวกนี้เยอะนะเดี๋ยวนี้กาลเวลามันผ่านไปนะมันเริ่มเลือนลางจากไปทุกครั้งทุกครั้งแล้วนะครับผมก็เลยรีบถ่ายทำเก็บไว้เพื่อให้เป็นความทรงจำของตัวผมเองและกับใครหลายๆคนหลายๆท่านที่ได้เคยเห็นเคยใช้ชีวิตอยู่กับเรือโยงเรือลากจูงและโป๊ะสินค้าครับ เพื่อไม่ให้มันถูกลบเลือนและจางหายไปโอ้โหผมพูดมาแบบนี้แล้วทิ้งท้ายไว้แบบนี้กับภาพบรรยากาศตรงนี้ครับท่านผู้ชมครับโอ้โหปล่อยเชือกยาวๆเลยนะท่านผู้ชมพอโค้งมาได้แล้วนี่กับพี่กัปตันสั่งปล่อยเชือกยาวๆนะให้มันเป็นแรงนะท่านผู้ชมนะเวลาลากออกไปนะครับผมถามมาจากพี่กัปตันแล้วนะว่าทำไมถึงปล่อยเชือกให้ยาวออกไปนะครับเขาบอกว่ามันเป็นการช่วยส่งนะเป็นการช่วยส่งแรงเสริมแรงอีกทีหนึ่งนะท่านผู้ชมแล้วก็แล้วแต่ด้วยว่าพี่กัปตันแต่ละท่านถนัด ในลักษณะความยาวแค่ไหนจะ50 70หรือ100มันแล้วแต่นะครับท่านผู้ชมครับไม่มีบรรทัดฐานตายตัวนะแต่มันขึ้นอยู่กับความสามารถของพี่กัปตันแต่ละท่านครับเอาละท่านผู้ชมครับผมทิ้งท้ายตรงนี้ละเอาเท่านี้นะท่านผู้ชมวันนี้นะครับถือว่าสนุกสนานพูดคุยกันกับผมละกันว่าหายไปไหนมา2วันและอย่าลืมไป TikTok ผมด้วยวันนี้เอาเท่านี้จริงๆครับกราบสวัสดีครับพรุ่งนี้เจอกันใหม่ครับท่านผู้ชมสวัสดีครับผม